สวัสดีทุกคน วันนี้นะครับเรามีจักรยานมาเซอร์ไพรส์วินนี่ครับเขาบอกว่าคันเล็ก คันเก่าของเขามันคันเล็กไปแล้ว เราก็เลยแอบไป สั่งมาให้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้เขาปั่นไปเล่นกับเพื่อนอยู่ กลับมาหรือยังนะ อ้าววินนี่
ครับ
ที่หนูบ่นว่าจักรยานมันคันเล็กไปอะครับ
ใช่ครับ
หนูอยากรู้ไหมว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์นะ
อย่าบ่นแล้วว่าได้จักรยานใหม่ใช่ไหม
ไม่จริงมั้งลองเข้าไปดูสิ ลองเข้าไปดูสิ โอ้ my god ขับได้ไหมนะ
รักตัวมากมากเลย
ใช่ก็หนูบอกว่าหนูอยากได้ล้อโตใช่ไหมล่ะ
ใช่ มีลายด้วยมีลายสีด้วย แถมไฟด้วยเหรอ
ชอบไหมครับ
ชอบอะแถมไฟด้วย
แถมไฟด้วย ใช่ครับ ก็แถมไฟมาให้ ไฟหน้ากับไฟหลัง แต่ตอนนี้ก็คือ
อิ๊บ
ที่เอารุ่นนี้ครับ เพราะว่าไอตัวรุ่นนี้มันเป็นของผู้ใหญ่นะ แต่ว่าเนี่ยตัวโค้งเนี่ย เป็นโค้งมาแล้วมันต่ำลง มันก็ทำให้เบาะมันต่ำลงสำหรับเด็ก แต่ว่า กังวลอยู่เหมือนกันครับลูก เพราะว่าป๊าป๊าเห็นหนูยืนแล้วมันค่อมๆไงไม่รู้ อ่ะลองเข็นลงไปดู
ใหญ่
ขาหนูจะถึงไหมเนี่ย
ใหญ่มากๆใหญ่มากๆเลย
ไหนลองปั่นดูสิครับ โอ้โห มันต้องเอนกันเลยขนาดนั้นเลยใช่ไหมลูก
โอ้ my god
เป็นไงบ้างครับ
ได้เยอะได้
โอ้ยดูคันใหญ่มากเลยทุกคน เพราะว่าอินนี่ยังตัวเล็กอยู่ แต่ว่า ตัวเบาะมันปรับได้ต่ำลง ถ้าเป็นรุ่นอื่นน่ะ มันจะเป็นแบบของผู้ใหญ่ไปเลย ตัวโครงสร้างของมันอ่ะ มันจะไม่เว้าลงข้างล่าง ทำให้ ขาวินนี่ไม่ถึงแน่นอน โอ้ก็ยังดูแบบเก้งก้างอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าล้อมันใหญ่ แล้วก็ตัวนี้นะเขาบอกว่าปรับได้7 speed นะครับ เกียร์มี7 speed ล้อขนาด 26 นิ้ว มันเท่จริงๆเลย โอ้โห กล้าเลี้ยวอย่างนี้ด้วยนะ พาล้มไหมเนี่ย แต่ว่าให้ปั่นจริงๆเราต้องใส่ safety ด้วยนะครับ
ใช่
โอเค โอ้โห ดูขาเลยครับ ตอนจะเอาลงเนี่ยสิ โอ้โห น่ากลัวมากๆ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็เอามาฝากกันแค่นี้
ใช่
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย